ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปดักกุ้งอีกแล้วครับผมกุ้งนี่ขายดีมากครับผมช่วงนี้เนาะดัก2คลิป คลิปล่าสุดได้2 โล 2 โล 6 ขีด ขายหมดเลยครับผมไม่เหลือครับผมเนาะมีนะคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาถามผมเรื่องไอ้ขวดใส่เหยื่อผมครับผมทำง่ายๆขวดอะไรก็ได้ครับผม หาขวดที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ เจาะรูง่ายๆครับผมเนาะ เนี่ยครับ เป็นขวดน้ำเนี่ยครับประมาณนี้แหละครับผมพอดีพอดีไม่ต้องให้มันใหญ่มากใหญ่มากมันก็จะเปลืองเหยื่อเราครับผมเนาะประมาณนี้ครับผมแล้วก็เจาะรูเยอะๆเลยครับผมเจาะรูไม่เน้นครับผมไม่ต้องนับเจาะมั่วซั่วไปเลยครับผมให้รูมันเยอะๆเนาะนี่เหยื่อเก่านะครับผมนี่ที่ เหลืออยู่ในนี้เป็นเหยื่อเก่าครับผม จ๋า
นึกว่าจะพูดกับเขา
เนี่ยครับผม
ลุงเมย์ทำคลิปลูก
เนี่ยครับประมาณเนี้ยรูให้มันได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
ช่อต้องมาทางนี้ช่อต้องมาทางนี้
ฝา ก็เจาะรูเอาเชือกมัดใส่กับ
นี่มาทางนี้
เนี่ยครับผม หลานสาวครับผม <laughs> นี่เนาะแล้วก็เอาเชือกมัดใส่กับหัวตรงนี้เนาะ หัวมุ้งเนี่ยครับผมหัวมุ้งดักกุ้งเราเนี่ยแหละทำง่ายๆครับผมนี่เจาะประมาณนี้แล้วก็ใส่ตะกัวหรือว่าน็อตหรือว่าอะไรหรือหินหรืออะไรก็ได้ครับผมให้มันมีน้ำหนักสักนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะมากครับผม ตะกั่วสักก้อนนึงก็ได้เพื่อถ่วงไว้ครับผมเนาะเนี่ยครับผมประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเหยื่อครับผมเหยื่อผมก็เคยทำให้ดูไปแล้วครับผมในคลิปแรกเนาะ ในคลิป แรกๆนะครับเนาะก็จะมีนี่แหละครับผม หัวอาหารปลาดุก หลักๆก็คือนี่ครับผม มะพร้าวแห้งขูดคั่วครับผมแต่นี่ผมไม่ได้ขูดเองครับผมผมซื้อมาจากร้านตกปลาเนาะ แล้วก็เอามาคั่วพอให้มันหอมครับผมเนี่ยแหละตัวนี้แหละดีครับผมนี่ตัวนี้มันทำให้เหยื่อเรามันหอมและกลิ่นเหยื่อมันไปได้ไกลเพราะมันเกิดความมันครับผมมันเป็นมะพร้าวแห้งเนาะ แล้วก็กะปิครับผมนี่เป็นกะปิจืดที่ผมใช้ดักปลาไหลแหละครับผม ขนาดผมไปดักตุ้มปลาไหลใช้หอยเชอรี่กับกะปิสองอย่างมันยังเข้าเลยครับผมกุ้งเข้าในตุ้มดักปลาไหลผมครับผมมาเดี๋ยวผมจะผสมเหยื่อให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมกดหัวกล้องลงนะครับ คงเห็นเนาะครับเนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับผม ขายดีครับผมกุ้ง <laughs> ช่วงนี้ ที่ดักเราก็มี5 ลูกเหมือนเดิมแล้วครับผม เดี๋ยวไปดักที่ใหม่มั่งวันนี้ ดักฝายหลังบ้านเนี่ยครับผม หัวอาหารนี่ถ้าเกิดเราผสมพวกนี้แล้วเหลือไม่เป็นไรนะครับผมเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับผมใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ได้ครับผม ไม่เสียครับ ดักวันหน้าก็ได้ ใส่หัวอาหารก่อนเนาะแล้วก็กะปิ อันนี้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายครับผมเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ขยำกะปิกับหัวอาหารให้มันเข้ากันก่อนครับ
คนเก็บเนื้อสัตว์ เนี่ย พี่ตันเหรอ
กิโลนึงนะครับนี่
ด้วย
ซื้อมาไว้ตำพริกกะปิแล้วก็มาไว้ดักปลาไหลด้วยครับผมนี่ครับผมใส่ประมาณนี้เลย
เอาขวดใหม่มาเด้อ เอาขวดใหม่มาเด้อ จะใส่กับยายนะคะ
บ้านนานาท่านใดมีกุ้งเยอะลองดูครับผม ต้องใส่อันนี้ด้วยครับผมไม่ใช่อะไรหรอกมันกลิ่นมันติดซอกเล็บครับนี่กะปินี่เป็นกะปิจืด กะปิเคยนะครับผมนี่ ใส่น้ำสักหน่อยก่อนครับ เพื่อให้กะปิมันละลายง่ายมากขึ้นเนาะ พอโดนน้ำแล้วละลายง่ายเลยครับกะปิ ผมแช่ตู้เย็นไว้มันเลยแข็ง กะปิจืดนะครับผมไม่ใช่กะปิเค็มนะกะปิจืดครับ กะปิที่ตำพวก พริกแกงตำน้ำพริกกะปิเนี่ยนะครับผม แถวบ้านนานาก็จะเรียกกะปิตาอะไรก็ไม่รู้แถวบ้านผมมันไม่มีตาครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยผมซื้อมาจะเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลย โลนึง ก็100 กว่าบาท ตำเครื่องแกงปลาไหลนี่ใส่กะปิตัวนี้เข้าไปเนี่ยโอ้ หมดเท่านั้น <laughs> นี่ครับผม พอเนื้อกะปิมันได้สัมผัสกับ หัวอาหาร ปลาดุกเราแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่เนาะ นี่ครับผม มันก็จะเหม็นเค็มๆนิดๆเพราะหัวอาหารปลาดุกมันเหม็นเค็มๆอยู่แล้วครับกลิ่นมันเค็มๆ
นั่นน่ะพี่ขอเหลือ
นี่ครับผมแล้วก็ใส่ มะพร้าวเลยครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เพิ่มความหอมความมันครับผมให้เหยื่อเรามันได้ไปไกลยิ่งขึ้น เพราะว่ามันเกิดความมันครับมันเป็นมะพร้าวแห้งเนาะ เวลามันโดนน้ำมันจะมันครับผม เวลาเราไปดักเราก็ เขย่า นะครับครับผมเอาเหยื่อใส่ในนี้แล้วก็จุ่มน้ำเสร็จเขย่าครับผมบีบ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 ขวดเขย่าให้เหยื่อมันฟุ้งออก เศษเหยื่อมันจะได้ตกอยู่ในเนี้ย หมดครับผมไม่เหลือกุ้งอ่ะ <laughs> ติดดีจริงๆครับผมเนาะ สูตรนี้ แต่นานะอาจจะมีสูตรลองเอาสูตรผมไป ปรับปรุงใช้ดูครับผมเนาะเผื่อนานะ เคยลองดักของนานะดูแล้วลองดักสูตรนี้ดูมั่งครับผม แต่ย้ำนะครับผมหมายต้องมีกุ้งนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีกุ้งอันไหนก็ไม่ติดครับผมถ้าเกิดไม่มีกุ้งเทพขนาดไหนก็ไม่ติดครับผม หมดไปเลย นี่ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวรอให้หัวอาหารมันอืดสักพักครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ ขวดไปดักกันครับผม นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ได้ที่แล้วครับผม
มึงอยู่ไสอ่ะ
นี่ครับผมพอคลุกเคล้า กะปิกับหัวอาหารปลาดุกแล้วก็มะพร้าวได้ที่ครับผมเนาะแล้ว
บ่อยู่ ไอเห็นอยู่กูเบิ่งอยู่
เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูสักหลังครับผมเนาะ
ไอ้ไปเบิ่งละไอ้ หลานไปเตะบอลก็เลยบ่ได้อยู่เลยบ่ได้เบิ่ง
แช่ไว้หรือไม่แช่ก็ได้ครับผมเราใส่ไปเดี๋ยวกว่าเราจะไปถึงหมายมันก็อืดพอดีครับผมสัก5 นาที 10 นาทีก็อืดแล้วครับผมหัวอาหารปลาดุกเรา
อ๋อบักกลางเนี่ย
ตรงไหนมีกุ้งเยอะเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับผม
อยู่บ้านอีกู
สูตรดักกุ้งมันไม่มีตายตัวอย่างว่าครับผมบางท่านก็จะว่าสูตรของ
สอง
นานาเข้าดีแล้วนะครับเนาะอันนี้มันเป็นสูตรที่ผมเคยดักมาครับผมเนาะ
คืนสามคืนนี่ล่ะ มา ผ่านมัน
ผมก็มาแบ่งปันให้
เขามาอยู่บ้านอีกู
นานาได้ดูนะครับผมว่าผมดักอย่างนี้
เออ
หรือนานาเอาไปลองดักดูก็ได้ครับผม แต่เมื่อก่อนเนาะผมเคยเอามะพร้าวแห้งเนี่ยมะพร้าว
นั่น ใช่
เนี่ยครับผมมะพร้าวเผาเนี่ย
กินไปแล้วมันบ่ย่อยบ่หยังก็อ้วก
ไปอ่อยกุ้งใหญ่ครับผมอ่อยกุ้งตามอ่างแล้วก็เอาแหไปหว่านเอาครับผมไปเหวี่ยงเอาอะ
กินเออ
อ่อยเสร็จแล้วแหไปเหวี่ยงเอา
ขาไข่
เผามะพร้าวดีๆแล้วก็
อยู่
เอาโฟมมัดไว้ครับผมเวลามันกินแล้วมันลากไปเนาะเราเอาแหเหวี่ยงครอบตัวเท่าแขนเนี่ยครับผมกุ้งเนาะกุ้งแม่น้ำเนาะ
เออ เอาจั่งซี้ล่ะ
นี่ครับผม ขวดประมาณนี้เนาะอันนี้อยู่ได้ทั้งคืนเหลือด้วยครับผมนี่
เอา อีเหี้ยทูมันเอา
ครับผมประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่เลยครับผม
อะไรถูก
แย่เข้าไป หมุนปิดฝา
นี่
นี่ครับผม
มึงขี้มูกว้าย
อย่าลืมนะครับผมนี่อย่าลืมมัดตูดนะครับผมเวลาเราไปดักเนาะบางที รีบอะลืมครับผมเดี๋ยวมันจะเวลายกขึ้นมาแล้วมันจะออกหมดครับผม
หนูชื่อจ้อเอื้องค่ะนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ว่าเฮ้ยทำไมไม่ติดเลยวะที่ไหนได้ลืมมัดตูด
นะ เอื้องฟ้า
เหมือนจะเจ็บคอแล้วครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงนะวันนั้นเมื่อ2 วันฝนตก
ไม่ว่าสั่นว่าไม่ สิว่าตัวบ่แม่นชื่อ
ไม่แรงแล้วครับผมนี่ร้อนนี่ก็เนี่ย
ขี้มูกเป็น
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม
มันเว้าลาวคือเฮาละนำเงินเป็นอิหยัง
นี่ครับผมเสร็จพร้อมดักครับผม
ยายย่านย่าน
นี่ครับผมเหลืออีก4หลังเนาะเดี๋ยวผมใส่เหยื่อให้หมดก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนไปดักครับผมเนาะ
ไม่หิวเลยค่ะ
ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนดักครับ มาครับเดี๋ยวเรามาใส่มุ้งดักกุ้งกันครับผมทีแรกตั้งใจว่าจะพา นานาไปดักที่ฝายครับผมพอดีเข้าไปน้ำมันขุ่นครับก็เลยออกมาดักนี่เลยครับผมบ่อเก่าที่เคยดักไป2คลิปที่แล้วครับผมคลิปที่แล้วดักไปฝั่งนู้นครับผม2คลิปที่แล้วเนาะ มาคลิปนี้คลิปเป็นคลิปที่3ครับผมกับการดักกุ้งมาฝั่งนี้มั้งครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นดู3รอบนี้จะมีตัวติดให้เราสักเท่าไหร่ครับผมเนาะ ไปครับเดี๋ยวใส่กันเลยจะค่ำแล้วครับผมดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วครับผม เข้าไปที่ฝายหลังบ้านน้ำขุ่นครับแม่โคเขาลอกคลองเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำขุ่นมันจะเข้าหรือเปล่าผมกลัวมันจะไม่เข้าครับผมก็เลยมาดักน้ำใสๆดีกว่าตรงนี้น้ำมันใสครับผม ไม่มั่นใจเท่าไหร่น้ำขุ่นๆเนี่ยผมก็ไม่เคยหรอกครับผม นี่เดี๋ยวแถวนี้แหละครับผมนี่ ดักตามป่าหญ้ารกๆไปเนี่ยแหละครับใกล้ๆกันนี่แหละ5 ลูกเนาะ ขายดีครับผมกุ้ง คลิปที่ผ่านมาไม่เหลือครับผม เขาสั่งไว้อีก <laughs> มีนาถามผมมาดักน้ำลึกกับน้ำตื้นไหนติดดีกันอันนี้ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับผม เคยดักทั้งมันก็ติดทั้งน้ำลึกน้ำตื้นแหล้วครับผม มันอยู่ที่ว่ากุ้งมันจะมีเยอะมีน้อยเท่านั้นเองครับผมมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง นี่ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวปิดไว้สักหน่อยเนาะ ครับเดี๋ยว มัดไว้สักหน่อย ผมเคยดักทั้งน้ำลึกน้ำตื้นมันก็ติดทั้งสองอันแล้วครับผมทั้งลึกทั้งตื้นเนาะ อันไหนมันจะเข้าเดียวกันมันอยู่ที่กุ้งมากกุ้งน้อยเท่านั้นแหละอย่างว่าครับผม โอเค จะไปทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวไปลกๆนู่นแหละ ลึกนะครับนี่เดินลัดไปนี่ไม่ได้ครับผมเดิน ไปนี่ลึก นั่นมีคนมาดักเหมือนกันครับผมนะ ต้องใส่น้าห้องแถวเนี่ยแหละครับผมเขาดูคลิปผมเขามาดักนั่นครับผม เขาใช้เป็นผ้าเขียวครับผมไม่ได้เป็นมุ้งเหมือนผมเนาะ ไม่รู้เขาใช้เหยื่ออะไรครับ นั่นครับ รอยเพิ่งจะดักไปด้วยมั้งในน้ำยังขุ่นๆอยู่เลยเนี่ย นั่นครับผม แกดักไว้ตรงไหนมั้งไม่รู้เนี่ย ดักทับกันแล้วมั้ง <laughs> หมันใครหมันมัน อย่าลืมเขย่าขวดนะครับผม ให้เหยื่อมันฟุ้งก่อนเนาะ นี่ครับผม พอเหยื่อเรามันฟุ้งก็ปล่อยเลยครับ มัดไปสักหน่อยครับผมน้ำลึก ตรงนี้ ไปครับผม ไปลูกที่สาม ลูกที่สามเดี๋ยวใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับผมนี่ตรงลกๆนี่แหละ น่าจะไม่มีรอยน้ำเข้ามานะยังไม่มีรอยคนเดินเลยครับนี่ เขาน่าจะดักไปทางที่ผมดักแล้วหรือเปล่าไม่รู้เตียนๆนู่นแหละครับผมเตียนๆผมดักแล้วครับผมฝั่งนู้นเนาะ เหลือฝั่งนี้ยังไม่ได้ดักครับผม เนี่ยหน้าดักปลาไหลครับแบบนี้ เดี๋ยวให้หาหอยเชอรี่ได้ก่อนครับ แหวกซะหน่อย เขย่าขวดด้วยครับผม นี่ครับผมพอน้ำออกขาวๆเหยื่ออาหารเราออกแบบนี้ก็พอดีเอ้ยโอเคครับผมใช้ได้ เหยื่ออาหารเราออกขาวๆนี่ก็ใช้ได้แล้วครับผม ฟุ้ง อีกสองหลังครับ อีกสองหลังเดี๋ยวไปดักอีกบ่อหนึ่งครับผม มีรอยนานาเขาดักแล้วครับผมเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะดักทับกันครับผมบ่อเก่าดัก3ลูกครับผมอีก2ลูกเดี๋ยวไปดักอีกบ่อหนึ่ง นั่น ยาวเลยครับผมนู่นเขาใส่หลายลูกอยู่ครับผม แต่ซีกนู้นนานาเขายังไม่น่าจะได้ไปครับผมเพราะว่ามันรกเนาะเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าโอกาสดีๆกว่านี้ครับผมเนาะ มีเวลากว่านี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่ง ดูปลาวิ่งครับผม เดี๋ยวตรงนี้นะครับบ่อนี้ลูกหนึ่งแล้วก็บ่อใหญ่นู้นลูกหนึ่งครับผม กลางคืนกุ้งมันน่าจะมาเล่นน้ำอย่างนี้นะขึ้นตาม ท่ออย่างนี้ครับผม เสียงเครื่องครับปั๊มน้ำรถทุเรียนครับผมโอ้ยยุบ ยุบยุบยุบ ชุบชุบยุบ มัดไว้ก่อน เผื่อมันติดเต็มนี่ลากหนีทำไง <laughs> เดี๋ยวหญ้าปิดไว้สักหน่อยครับผม ไม่ต้องปิดล็อก ไปครับผมเหลืออีกลูกหนึ่ง ลูกที่5ครับผม บ่อนี้กว้างนะครับผม มีกุ้งอยู่แล้วครับบ่อนี้เวลาผมมายิงปลาเห็นมาไล่กิน กุ้งอยู่ครับผมปลานิลเนาะ เอาตรงไหนดี บ่อกว้าง น้ำใสดีครับ เมื่อก่อนมีต้นมะม่วงพอได้ขึ้นยิงปลาตอนนี้เขาโค่นหมดแล้วครับผมไม่มีแล้วมะม่วงบ่อนี้ เอาละเขย่ากวดได้ที่ มีอยู่ต้นเนี่ยครับผมต้นยูคาต้นเดียวนี่แหละ มีห้างอยู่พอได้ยิงอยู่ครับผมเจ้าโดมมายิงเรื่อยนะ สวนยางเจ้าโดมกรีดอยู่ตรงนี้เองครับนี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะเดี๋ยว ตอนเช้าผมหยอดน้ำกรดเสร็จเดี๋ยวมาลุ้นมาพร้อมกันครับผมว่าจะติดมากน้อยขนาดไหนเนาะ5หลังเรา บ่อเก่ารอบที่3ดักไว้3ลูกครับผม ไปครับผมเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวมาลุ้นมาพร้อมกัน สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมเนาะ เช้านี้ก็จะมาเก็บมุ้งดักกุ้งเราครับผม5ลูก ไม่รู้ว่าจะหมานมากน้อยขนาดไหนครับผม บ่อนี้ก็ เป็นรอบที่3แล้วครับผมเนาะบ่อนี้หมายนี้ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผม เมื่อคืนฝนก็ ตกมาตอนตี 2ครับผมลุกขึ้นมาหยอดน้ำกรด ได้อยู่ครับผมยางเนาะเมื่อคืนนั่นยังลงเม็ดอยู่เลยครับผมนั่น ตกไม่แรงลินๆครับ เดี๋ยวผมเอากล้องใส่ดีๆก่อนครับ จะได้ไม่ต้องถือ เมื่อวานตอนมาดักก็มีน้าเขาดักเหมือนกันครับ น้าคนที่กรีดยางอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละครับผม รอยแกมาเก็บไปแล้วครับ นี่ แกดักแนวยาวไปนี่เลยครับผมทางที่ผมเคยดักไปแล้วล่ะ ไม่รู้แกได้หรือเปล่าเนาะ นี่เมื่อวานแกดักไว้เนี่ยนะครับลูกหนึ่งแล้วก็ฝั่งโน้นเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปยกดูลูกแรกกัน ตกหลุม หลุมช้างเดินเก่าครับผม <laughs> มันเดินแล้วมันยุบ ช้างลงมาเล่นน้ำบ่อยครับนี่แถวนี้มันอยู่ติด เป็นพื้นที่ติด เขานะครับเนาะ มันลงมาจากเขานู่นก็ลงมาเล่นน้ำเลยครับผม นกเป็ดเยอะครับผมนะนกเป็ดนะครับนะไม่ใช่ปลาขึ้นนะ ลูกแรก ฝนยังฝอยเม็ดอยู่เลยตั้งแต่ตอนตี 2แล้วครับผมมันตกเนาะ มีไม่เอ่ย โอ้มีอยู่ครับผมแต่น้อยตัว ไม่ติดเหมือน หนสองหนแรกเนาะ <laughs> ยังว่าดักไปสองหนแล้วครับผมก็อาจจะตัวมันอาจจะลดน้อยลงไปอย่างว่าแหละ เนี่ยครับผม นิดเดียวเอง เนี่ย <laughs> เนี่ยครับผมนิด <laughs> เดียวเองครับผม20-30 ตัว เหลืออีก4หลังครับผมเดี๋ยวลุ้นดูเนาะฝั่งนู้นอีก2หลังแล้วก็อีกบ่อหนึ่งครับผม อีกบ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งดักไว้2หลังเนาะบ่อที่ยังไม่เคยใส่เลยครับผม บ่อนี้เป็นรอบที่3รอบนี้ นี่รอบที่3 20 กว่าตัว มีแต่หลุมช้างเดินครับนี่เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นี่ บอกแล้วจะสั่งกันเยอะกุ้งอ่ะ <laughs> ผมขายขีดละ20 บาทครับผม ขีดหนึ่ง20 บาท กุ้งเนาะ สั่งกันเยอะเป็นไง <laughs> ลูกแรกไม่ติดซะเลย ติดน้อยครับผมน้อยตัว ลูกนี้ล่ะ ตอนมัดคือมัดง่ายแท้ อุ้ยหนักหนักหนักอะไรโอ้ยติดปลาไหลครับผม โอ้ติดเยอะอยู่นะลูกนี้ นี่ครับผมโอ้ยติดเยอะเลยครับผมนี่ มีปูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลด้วยครับตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ไม่น้อยนะเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ มาเข้าลูกนี้หมดแล้วมั้ง รอบสามนะครับนี่บ่อนี้ นี่ลูกหนึ่งครับผมใกล้ๆกันเนาะ ลูกนี้ดักหญ้ารกๆเลย มีตัวหรือเปล่า โอ้มีอยู่ครับผมมีอยู่เนี่ยติด มองเห็นไหมครับผมขาวๆตามมุ้งเนี่ยโอ้มีปลากั้งเลยครับผม โอ้ลูกนี้ก็ติดเยอะครับผม ปลากั้งกินไปก็ไม่ใช่เยอะไม่ใช่น้อยครับผมดูปลากั้งติดตายหมดเลย มันหายใจไม่ได้ครับผมนี่ ปลากั้ง ตัวนี้ยังไม่ตายครับผมนี่อ้วนตึ๊บเลยครับมันกินกุ้งผมเนี่ยแหละ เอาละ3 ลูก 2 ลูกนี้ติดเยอะครับผมนี่ ผลงาน หมายรอบที่3ครับผม บ่อนี้ เดี๋ยวเหลืออีก2 ลูกครับผมอยู่อีกบ่อนึง ไปครับเดี๋ยว ไปดูอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้ถือว่ารอบที่3ก็พอมีตัวติดอยู่ครับผมเนาะไอ้ลูกแรกติดน้อยครับผมลูกแรก ลูกที่2ลูกที่3ติดเยอะอยู่ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นดูอีก2ลูกสุดท้าย นี่ครับผมหมายรอบที่3เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่านี่ครับผม นี่หมายรอบที่3บ่อนี้รอบที่3ครับผม หมายนี้บ่อนี้ ติดถือว่าติดเยอะอยู่ครับผมเนาะรอบ3 ลูก ติดประมาณ รวมปลาด้วยก็เป็นโลแล้วครับนี่ <laughs> รวมปลากั้งด้วยรวมปลาไหลด้วยนี่รวมกันเป็นโลแล้วครับนี่ เหลืออีก2ลูกครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะติดมากน้อยขนาดไหนครับผม ไม่รู้ว่าน้าเขาได้หรือเปล่าเขาดักรอยเก่าผมไปเนี่ย เมื่อวานเห็น ที่มองดู 4-5 ลูกเลยครับผมแต่เขาที่ดักเขาไม่เหมือนของผมนะของเขาเป็นผ้าเขียวครับผม ไม่ได้เป็นมุ้งครอบเหมือนของผมเนาะไปครับผมเดี๋ยวไปรุ่นอีก2ลูกสุดท้ายกัน ว่าจะติดมากน้อยขนาดไหนครับ ติดตามกันดูครับ อยู่บ่อนี้ลูกหนึ่งครับผมแล้วก็บ่อใหญ่นู่นลูกหนึ่ง ปลาซิวครับผมน้ำขยะน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยครับผมมันวิ่ง ขึ้นตามรางน้ำเนี่ยครับผม ชิบ โอ้ย <laughs> ไม่มีครับผมมี 2-3 ตัวครับผม โอ้ กับปลากระจก ไปครับผมเหลืออีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายครับผม ลูกที่5กุ้งมันมีอยู่แล้วล่ะครับผมแต่ว่ามันอาจจะ ผมอาจจะดักไม่โดนมันเองครับเพราะว่ามันบ่อมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยเนาะ เพราะว่าผมมายิงปลาเคยเห็นอยู่ครับเคยเห็นมันไล่กิน ปลานิลไล่กินมันอยู่ นี่ติดไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> ติดแต่หอยเชอรี่ครับผม เนี่ยครับผม ติดไม่กี่ตัวครับผมกุ้ง เนี่ย ไข่ด้วยครับนี่ ดักไม่ถูกจุดไม่ถูกที่มันครับ หลังนี้จะพังแล้วนี่ ไม่ทนครับผม <laughs> ซื้อมาดักได้3 หนเอง 3-4 หนก็พังแล้วครับนี่ จะปล่อยปลาก่อนครับ ครับสรุปครับผมถ้าเกิดว่าไม่ดักหมายเก่านี่ไม่ไปดักหมายเก่านี่ไม่ได้กุ้งแน่ๆครับผม นี่ครับผมสรุปผลงาน นี่เนาะ ประมาณสัก เกือบโลแล้วครับนี่ รวมปลาด้วยรวม ปลาไหลด้วยปลาก้างด้วยก็เป็นโลแล้วครับนี่ <laughs> ติดอยู่2หลังครับผมติดดีๆเนาะหมายเก่ารอบที่3ครับผม ที่แรกตั้งใจว่าจะไปดักอยู่ในฝายหลังบ้านครับผมพอดีน้ำมันขุ่นเนาะผมกลัวกุ้งมันจะไม่ติดครับผมน้ำขุ่นใครมีประสบการณ์ในทางด้านดักกุ้งบ่อยๆครับผมแล้วดักเป็นอาชีพแนะนำบอกนะครับผมดักน้ำขุ่นๆเนี่ยมันจะติดไหมครับกุ้งเนาะท่านใดที่เคยดักเนาะผมไม่เคยดักสักทีครับผมน้ำขุ่นดัก เคยดักแต่น้ำใสๆเงี้ยครับผม เนี่ย แต่บ่อเนี่ยมีกุ้งอยู่แล้วครับ แต่มันไม่ติด เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างครับผม เอานะครับเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าพอได้กินครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลย ครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปพรานหมีตลอดนะครับผมเนาะ